ธกสแจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน และมีการแจ้งประกาศผ่านจังหวัดที่ได้รับสิทธิ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมตามมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูสำหรับพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ผ่าน 3 โครงการค่ะคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่ 50,000 บาท 100,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะ รับสิทธิ์แบบไหน รับสิทธิ์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และมีจังหวัดไหนบ้าง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะธกสแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ล่าสุดนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกร พี่น้องประชาชนทางภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากการที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมทางภาคใต้ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ธกสมีมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ครอบคลุมพื้นที่นะคะ ทั้งเรื่องของการพักชำระหนี้ แล้วก็ให้สินเชื่อด้วย ผ่านโครงการลูกหนี้โดยการพักชำระหนี้สำหรับเกษตรกรบุคคลนิติบุคคลค่ะ ที่มีหนี้ค้างนะคะ คงเหลือณวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ไม่เกิน 1 ล้านบาท แล้วก็สถานะไม่เป็นหนี้ NPL ค่ะ แล้วก็มีภูมิลำเนา สถานประกอบการหรือว่าอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลา อัตราดอกเบี้ยต่อปียกเว้นการคิดดอกเบี้ยในช่วงการพักชำระหนี้คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ0ต่อปี ระยะเวลาก็คือ 1 ปีนะคะ ส่วนระยะเวลาแสดงความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการก็คือวันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2569 หรือช่องทางแสดงความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน BAC Mobile ของทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ซึ่งธกสให้สินเชื่อผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อเยียวยาสำหรับเกษตรกรและก็บุคคล วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท ดอกเบี้ย 0% ในปีแรกนะคะ และสำหรับเกษตรกรบุคคลณวันที่ 31 ตุลาคม 2568 โดยสถานะไม่เป็นหนี้ NPL นะคะ แล้วก็มีภูมิลำเนาสถานประกอบการ หรือว่าอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ 10 จังหวัดได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดพัทลุง จังหวัดยะลา จังหวัดระนอง จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอัตราดอกเบี้ยปีที่1ร้อยละ0ต่อปี แล้วก็ปีที่ 2 ถึงปีที่ 3 อัตรา MR นะคะกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 3 ปี แล้วก็ระยะเวลาในการจ่ายสินเชื่อถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 ส่วนอีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการสินเชื่อในการฟื้นฟูสำหรับเกษตรกรแล้วก็บุคคล วงเงินตรงนี้อยู่ที่ 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 0% ในปีแรกนะคะคุณผู้ชม ผ่อนนานสูงสุด 15 ปีสำหรับเกษตรกรบุคคล ข้อมูลณวันที่ 31 ตุลาคม 2568 สถานะไม่เป็นหนี้ NPL นะคะ มีภูมิลำเนา มีสถานประกอบการหรือว่าอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ 10 จังหวัดได้แก่ ชุมพร นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา ระนอง สงขลา สตูล แล้วก็สุราษฎร์ธานีค่ะ อัตราดอกเบี้ยปีที่1ร้อยละ0ปีที่ 2 ถึงปีที่ 3 อัตราดอกเบี้ย MRR -1 นะคะ แล้วก็ปีที่ 4 ถึงปีที่ 15 อัตราดอกเบี้ย MR ค่ะกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 15 ปี ระยะเวลาในการจ่ายสินเชื่อก็ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2569 เพราะฉะนั้นนะคะ มาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูสำหรับพี่น้องประชาชนเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ ปี 2568/69 ธกสยังคงมี 3 โครงการดีๆ ให้สิทธิ์ในการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ ใครที่สนใจติดต่อได้ที่ธกสในเขตพื้นที่ที่ได้นำเรียนให้ทราบค่ะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ด้วยนะคะ ให้พ้นวิกฤตนี้ไปได้ แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ขอให้ฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จเหมือนเดิมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่น้องๆนักเรียนที่ได้รับเงินทุนเสมอภาคของโครงการกสศนักเรียนยากจนเรียนดีนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะ สามารถตรวจสอบสถานะในการโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2569 ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบกรณีที่ 1 ก็คือ มีการจ่ายเงินค่ะ หรือว่าการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง ที่มีการแจ้งในการโอนเงินผ่านโมบายแบงกิ้งของแต่ละธนาคารไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะเมื่อมีเงินเข้า หลังจากนั้นเมื่อมีการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ในช่วงวันที่ 13 มกราคม 2569 ก็สามารถกดเป็นเงินสด แล้วก็ถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ในส่วนของค่าครองชีพของน้องๆนักเรียนได้เลย ส่วนกรณีไม่มีรายการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เนื่องจากว่าชื่อเลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ไม่ถูกต้อง กรณีนี้นะคะ นักเรียนจะยังคงไม่ได้รับทุนนะ โดยจะมีการจัดสรรเงินตรงนี้เข้าไปทางสถานศึกษา แล้วก็ให้กับผู้ปกครองรับเป็นเงินสดที่ทางสถานศึกษาอีกครั้งหนึ่ง ตามนัดหมายของคุณครูประจำชั้นค่ะ ส่วนการรับเงินในส่วนของรูปแบบที่ 2 ก็คือการรับเป็นเงินสดผ่านบัญชีสถานศึกษาค่ะ ซึ่งในส่วนของการตรวจสอบสถานะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2569 เป็นต้นไป โดยคุณครูแอดมินนะคะ มีการเข้าสู่ระบบด้วย User Admin เลือกเมนูติดตามความก้าวหน้าเลือกสถานะโรงเรียนจากทางกสศแล้วก็ดูรายละเอียดของการจ่ายเงินทุนเสมอภาคในภาคเรียนที่2/2568 หากข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม สถานศึกษานัดหมายนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเพื่อมารับเงินอุดหนุนที่สถานศึกษาตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2569 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ ส่วนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีกก็จะมีการตรวจสอบข้อมูล และก็จะจ่ายเงินในรอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 ในลำดับถัดไปนะคะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับผู้ปกครองทั่วประเทศน้องๆ นักเรียนที่ได้รับเงินทุนเสมอภาค 13 มกราคมนี้ตรวจสอบสถานะในการโอนเงินค่ะ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ